สกายเลอร์ร้องไห้เลยอ่ะ
1, 2, 3, it's SkylerTV.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
Sky TV
วันนี้นะคะพิเศษมากๆเลย Daddy มีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์สกายเลอร์ด้วย
ครับ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี้นะคะ Daddy ได้ไปงานงานหนึ่งใช่ไหมชื่อว่างานอะไรคะ Daddy
Vid Summit 2021 ครับ
ใช่แล้วค่ะ เขาจัดกันที่ LA นะคะลอสแอนเจลิสนั่นเอง งานนี้นะคะเขาจะรวบรวมเหล่ายูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ แล้ว Daddy นะคะสกายเลอร์ Daddy เนี่ยได้ไปเจอกับยูทูบเบอร์คนโปรดของสกายเลอร์หลายคนเลย และ Daddy ก็ได้ทำวิดีโอมาให้สกายเลอร์เขาจะพูดอะไรกับสกายเลอร์บ้างแล้วเป็นใครบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันทีละคนเลยดีไหม
โอเคครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
ยูทูบเบอร์คนแรกนะคะก็คือ Nas Daily นั่นเองค่ะ ช่องนี้นะคะเขามีคนติดตามถึง 5 ล้านคน เขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวรอบโลกค่ะ ประเทศไทยก็เป็นที่หนึ่งที่เขาได้มาเยือนแล้ว แล้วก็ชอบมากๆด้วยนะคะ สกายเลอร์พร้อมที่จะไปดูยูทูบเบอร์คนโปรดคนแรกหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
โอเค งั้นเริ่มเลย Daddy
โอเคหมายเลขหนึ่ง
Hey Skylar, how you doing? Thank you for watching Nas Daily. You're awesome. Keep making videos. That's 1 minute. See you tomorrow.
ดูหน้า ดูหน้าสกายเลอร์
Nas
Oh my god!
คนนี้คือคนแรกนะคะ
สกายเลอร์ชอบไหม
ชอบครับ
พร้อมจะไปดูยูทูบเบอร์คนโปรดหมายเลข2หรือยัง
พร้อมแล้วครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูยูทูบเบอร์คนที่2กันเลยว่าเขาเป็นใครนะคะ ยูทูบเบอร์คนที่2 Steven Shearer ช่องนี้มีคนติดตามถึง 9 ล้านคน เขาทำคอนเทนต์ challenge สนุกๆ และสิ่งประดิษฐ์แปลกๆ รวมทั้งทำกล่องกระดาษ แล้วก็ยังทำ MV เพลงอีกด้วยค่ะ มาดูคนที่ 2 กันดีกว่า สกายเลอร์พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
โอเค
โอเคหมายเลขสอง
Oh yeah, what's going on, Skylar? How are you?
Wow, he's gonna be so excited. Can't believe you're here.
Oh yeah.
Steven Shearer.
เห็นไหม Daddy ได้ไปแบบเอาวิดีโอนี้มาเพื่อสกายเลอร์เลยนะ
โอเค number 3
Number 3 หมายเลข 3 เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคนที่ 3 คือใคร YouTube ช่องที่ 3 นั่นก็คือ FGTV ช่องนี้นะคะ เป็นช่องโปรดของทั้งบลีแล้วก็สกายเลอร์ค่ะ มีคนติดตามมากถึง 20 ล้านคน เขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการ cast เกมใหม่ๆ สนุกๆ ช่องนี้นะคะ ถือว่าเป็นช่อง gaming อันดับต้นๆของโลกก็ว่าได้ค่ะ โอเคนะคะ คนที่ 3 นี้นะคะ เราจะต้องนำบรีมาด้วยเลยนะ เพราะว่าบรีก็ชอบเขาเหมือนกัน เป็นยูทูบเบอร์คนโปรดของทั้งบรีและก็สกายเลอร์ เขามีชื่อเสียงมากนะคะ โอเค พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเป็นใคร
Okay.
Yo, Skylar and Brianna, what's up? It's your boy Does, aka you can call me. Look, me and your pops Jesse, we cool now, so you call me Vince if you want. You know what I'm saying? But hey, I heard you watch the channel, so subscribe.
Oh my God.
Thank you so much. Keep on watching. You gotta stop commenting. Peace out.
เดี๋ยวเราฟังเขาอีกรอบหนึ่งแม่อยากให้ฟังเขาตั้งใจฟังเขาอีกรอบหนึ่งเพราะเขาพูดไวมาก โอเคไหม Daddy one more time โอเค ทุกคนเงียบ
Okay.
ดูทุกคนดูหน้าตาดี
Okay.
Yo, Skylar and Brianna, what's up? It's your boy Does, aka you can call me. Look, me and your pops Jesse, we cool now, so you can call me Vince if you want. You know what I'm saying? But hey, I heard you watch the channel. Hope you subscribe. Thank you so much. Keep on watching. You gotta stop commenting. Peace out.
คนนี้นะ เขาแบบสุดยอดแล้วแบบสุดยอดของแรปเปอร์สุดยอดของการ cast เกมนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงมาก ดูหน้าบรีกับสกายเลอร์ แล้วแม่ชอบตอนท้ายเขามากเลย ปฏิบัติปั๊บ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 ไหนทุกคนทำซิทำแบบเขาดิ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ดูหน้าบรีเมื่อกี้บรีแบบช็อกมาก แล้วคือเขาแบบว่าเรียกชื่อบรีกับสกายเลอร์ด้วย
ใช่ค่ะ
Daddy Daddy พูดให้ฟังนิดนึง พอ Daddy ไปเจอคนเนี้ย he's so nice, right?
Everybody ทุกคนเป็นคนดีมาก
น่ารักหมด ใจดีแล้วก
ใจดีใจ็ดี
friendly ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โดยเฉพาะFGTV ใช่ไหมคนนี้เขาแบบสุดยอดมากเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ไม่หยิ่งไม่อะไรเลยคือแบบ friendly กับ
เลยเจสซี่สวัสดี
Daddy
โอ
ใช่
้
โอเคค่ะ คนต่อไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าคือใคร ยูทูบเบอร์คนที่ 4 นั่นก็คือเนตันโดน เนตันทำคอนเทนต์เรื่องสั้นตลกๆ โดยมีนักแสดงเพียงแค่หนึ่งคนนั่นก็คือตัวเขาเอง ชื่อในการแสดงที่เรารู้จักกันดีนั่นก็คือจริงจริงช่องนี้นะคะเป็นช่องที่สร้างเสียงหัวเราะ แล้วก็ความบันเทิงให้กับทุกคนค่ะ สกายเลอร์พร้อมที่จะไปดูเขาหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
โอเคพร้อมแล้ว Daddy
โอเคหมายเลขสี่หนึ่งสองสาม
Hey Skylar, thanks for watching my videos. Jing Jing also says hi. Peace out.
เป็นลิง
โอเค คนนี้นะสกายเลอร์ตอนเนี้ยคือดูเยอะมาก ดูวนแล้ววนอีก วนแล้ววนอีกแล้วก็เลียนแบบพฤติกรรมด้วยใช่ไหม เวลาสกายเลอร์พูดจะพูดคล้ายๆเขาเลยใช่ปะจริงจริงใช่ปะ
Nathan Don
ใช่ค่ะ เขาไหนลองเลียนแบบเขาสักอย่างไหนพูดอะไรสักอย่างเลย
2, 8.
No ไม่ต้องอายไม่ต้องอายแบบว่า
I came from America, rowing on a boat and I hate to be staring. I don't want eyes are closed, feeling sad. Just open up, I'm the FBI. Ace, don't say the F, be fine. Don't own a bakery, but I eat so much bread. Be throwing it out so the birds don't drop dead. Don't own a bakery, but I eat so much cake. Be throwing it out so they don't cut heartbreaks.
โอ้โหนี่
Oh, yeah.
เห็นไหมแฟนตัวจริงเลยนะ
Yeah, จริง
แฟนตัวจริงเลย
ตัวจริงจริง
จริงๆเลยนะคะ คนนี้เป็นไงบ้าง
<laughs>
daddy น่ารักไหมนิสัยดีไหมคนนี้โอเคใช่ไหม
โอเค โอเค
เออแบบว่า daddy บอกว่าสกายเลอร์เป็นแฟนเขาแฟนคลับใช่ไหมเราเป็นคนดูจากประเทศไทยนะ
ใช่ใช่
หลายๆยูทูบเบอร์เลยเขาก็แบบฮะ คุณมาจากประเทศไทยเลยเหรอ แล้วคุณเป็นแฟนคลับเราด้วย โอ้โห คือเขาก็ปลื้มนะคะ ที่เราปลื้มเขา โอเค มา งั้นเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปกันเลยค่ะ
โอเค
ว่าเป็นใคร
ห้า
ยูทูบเบอร์คนที่ 5 ก็คือ Just Dustin ช่องนี้นะคะมีคนติดตาม 5 ล้านกว่าคน เขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการทำลายกำแพงหรือสิ่งกีดขวางที่แข็งแรง ดัสตินและเพื่อนของเขาเป็นมนุษย์บ้าพลัง ไม่มีอะไรที่พวกเขาจะไม่สามารถพังมันได้ พร้อมที่จะไปดูยูทูบเบอร์คนโปรดคนต่อไปหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
มา
โอเคหมายเลข5 1 2 3
All right, I'm here at Vid Summit, and
That's me.
whoa, oh, who's that? Who's that?
Skylar, what's up, bro?
How are you? Doing good, doing good. Oh, he's too little. He's in school. It's Monday.
Okay, all right, well,
Or Monday, Tuesday, Wednesday.
maybe next year you gotta come down. I'll still be here next year.
ดูหน้าสกาย
I hope so. I hope so. That'd be awesome.
Yeah.
Well, we love your content.
Breathe, breathe, breathe.
Keep breaking more walls.
I have one coming up actually, so yeah, I will.
Okay. Awesome. Awesome. Well, thank you so much.
Take care, Skylar.
See ya.
โอ้ของขวัญสุดพิเศษเลยนะคะ โอ้ร้องไห้เลยเหรอ โอ้ นี่คือเราเข้าใจอารมณ์ของคนที่เขาได้เจอยูทูบเบอร์ในดวงใจเลยนะ บางครั้งเวลาแบบเราเห็นน้องๆนะคะ วิ่งมาหาบรีหรือสกายเลอร์เนี่ยเขาแบบตื่นเต้นมากบางทีเขาแบบ อาปากค้างแบบเราดีใจมากที่ได้เจอพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
มีครั้งหนึ่งมีเด็กเขาร้องไห้ด้วยเวลาเห็นหนูจำได้ค่ะเขา
จริงป่ะ โอ้ มีร้องไห้ด้วยนะคะ เวลาได้เจอ พี่บีนะ โอเค
Oh my god, oh my god.
หายใจเข้า สกายเลอร์หายใจเข้าลึกๆ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงยูทูบเบอร์ที่สกายเลอร์ชอบคนที่ 6 แล้วนะคะ เขาจะเป็นใครเดี๋ยวไปดูกันเลย ยูทูบเบอร์คนที่ 6 นั่นก็คือมาร์คโรเบอร์ ช่องนี้มีผู้ติดตามมากถึง 20 ล้านคน มาร์คเป็นนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรที่คิดค้นทดลอง และสร้างสิ่งประดิษฐ์สุดไฮเทคสุดเจ๋ง ที่ทุกคนจะต้องทึ่งในความสามารถและความฉลาดของเขาค่ะ คนที่ 6 สกายเลอร์ เขาจะพูดอะไรกับสกายเลอร์ เดี๋ยวเราไปฟังเขาเลยค่ะ
โอเคหนึ่งสองสาม
What's up, Skylar? How's it going? I'm just hanging with your dad, no big deal. Just talking engineering and stuff, so thanks for watching my videos. I got some juicy ones coming up, like Team C's, me and Mr. Beast. See you, pal.
ดูหน้าสกายเลอร์
Yes! Yeah!
Oh my god.
Mark Rober. อ๋อ
ว้าวทำไมสกายเลอร์ชอบอะไรเกี่ยวกับเขาครับ
เพราะว่าเป็นแบบว่า science และก็ robot
วิทยาศาสตร์แล้วก็เกี่ยวกับ robot ใช่ไหมแล้วสกายเลอร์ก็เลยชอบดูเขาใช่ไหม
ทำ ทำNASA rover ที่ Mars
ฮะจริงเหรอ
จริง
เขาทำเหมือนกับอะไรนะ
Robot
เป็น robot ที่ไปอยู่บนดาวอังคาร
เป็น robot ใช่ ใช่ครับ
ว้าว แสดงว่าเขาต้องแบบฉลาดแล้วก็เก่งมาก
ฉลาดมากเลย
ว้าว ยกนิ้วให้เลยแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์คนโปรดที่สกายเลอร์ชอบดูมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงยูทูบเบอร์ชื่อดังมาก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 คนหนึ่งคนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ daddy ได้ไปสัมภาษณ์พูดคุยแล้วก็เขาก็มีข้อความมีอะไรฝากมาถึงสกายเลอร์ด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเขาคือใคร ยูทูบเบอร์คนสุดท้ายคนที่ 7 Mr. Beast คนนี้นะคะ เป็นยูทูบเบอร์อันดับต้นๆของโลกค่ะ เขามีผู้ติดตามมากถึง 70 ล้านคนเลยทีเดียวนะคะ Mr. Beast ทำคอนเทนต์หลากหลายประเภท แต่คอนเทนต์ที่ทำให้เขามีชื่อเสียงมากนั่นก็คือ การที่เขาได้ช่วยเหลือผู้คนมากมาย และยังมีโครงการต่างๆ อีกหลายอย่าง ที่ทำเพื่อตอบแทนสังคม สมแล้วค่ะที่เขาเป็นยูทูบเบอร์อันดับต้นๆของโลก โอเค สกายเลอร์พร้อมจะไปดูเขาหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
โอเค คนสุดท้ายแล้วนะ
Okay, you ready? Okay.
ทำใจดีๆ
หมายเลข7
สุดยอดของสุดของที่สุดของที่สุดเชื่อว่าเพื่อนๆทางบ้านหลายคนรู้จักเขาดี และเคยดูเขาด้วย
Big finish. หนึ่งสองสาม
What up, Skylar? Oh, what up, Skylar? I'm here with your father. And I just wanted to say hi real quick. I hope you have a good day. And let me know if you recognize this man.
What is up? Bald!
If not, it's okay. Later, man.
ดูหน้าสกายเลอร์
Mr. Beast.
ดูหน้าสกายเลอร์
Skyler, Skyler. Turn.
Mr. Beast ค่ะ เขาเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงมาก แล้วก็มีคนติดตามถึง 70 ล้านคนใช่ไหม Daddy
ใช
และเขาก็เป็นเจ้าของงานงานนี้ด้วยใช่ไหมที่
่ ใช่ครับ
Daddy ได้ไปงาน
ครับ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วสกายเลอร์เป็นยังไงบ้าง ข้อความจากมิสเตอร์บีทำให้สกายเลอร์ช็อกขนาดนี้เลยใช่ไหม คือเขาแบบ คือจะบอกว่าเขาหายากมากเพราะว่าทุกคนอยากจะมาคุยกับมิสเตอร์บีแต่ Daddy ได้ไปคุยแล้วได้ไปเจอเขา
ฮ่า
แล้วก็ได้ให้เขา say hi มาถึงสกายเลอร์ด้วยเป็นไงบ้างทำไมถึงชอบมิสเตอร์บีครับ
ใช่
พูดไม่ออก
พูดไม่ออก
อ่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์สกายเลอร์ถามความรู้สึกสกายเลอร์นิดนึงสำหรับ 7 ยูทูบเบอร์ที่ Daddy ไปเอาวิดีโอมาให้สกายเลอร์รวบรวมมาให้สกายเลอร์ในวันนี้เป็นไงบ้าง
Amazing.
Amazing คำเดียวเลย Amazing ใช่ไหม คือไม่คิดว่าเขาจะแบบพูดชื่อสกายเลอร์ใช่ไหม <laughs> ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
<laughs> ตอนนี้ยังหัวใจเต้นตุบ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 อยู่ปะ <laughs> ยังงงอยู่ใช่ไหมโอเคค่ะ ก็หวังว่านะคะ Daddy จะได้ไปร่วมงานวิสเมตนะคะ ของปีหน้าอีกเนาะ Daddy เราก็ได้ความรู้กลับมาจากงานเยอะมากๆเลย แล้วก็สัญญาว่าพวกเรานะคะ ครอบครัวพวกเรานะคะ จะผลิตคลิปแล้วก็พยายามทำคลิปดีๆ ให้ทุกคนได้ดูกันต่อไปเรื่อยๆค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยใช่ไหมครับสกายเลอร์
ใช่ครับ
ตอนนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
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 สกายเลอร์ร้องไห้เลยอ่ะ
Oh, <laughs> that was so good, buddy.
เขาดีใจมาก โอ้เขาดีใจมากนะคะที่แบบว่า Daddy ทำสิ่งนี้ให้เขา
Hmm.
ขอบคุณ Daddy ยัง
ขอบคุณครับ Daddy
Oh.
ดู Daddy ร้องไห้ด้วย
อืม <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อย
Daddy ปลื้มที่อุตส่าห์แบบทำให้ลูกชายปลื้มได้นะคะ นี่คือความสุขของพ่อนะ
<laughs> อ๋อ
<laughs> ยิ้มยิ้ม ดีใจไหม
Yeah.
Yeah
<laughs>
อ่ะกอด Daddy ทีหนึ่ง
อ๋อ